ดินดังต่อไปนี้ใช้ไมคอร์ไรซ่าไม่ได้นะคะ นั่นก็คือดินที่ใช้สารกำจัดเชื้อราแล้วก็สารกำจัดเชื้อโรคต่างๆ ที่เป็นเคมีทั้งหมดเลยนะคะ รวมทั้งดินที่ใช้สารกำจัดหญ้าด้วยทั้งที่เป็นแบบอินทรีย์แล้วก็เคมี สาเหตุที่ใช้ไมคอร์ไรซ่ากับดินประเภทนี้ไม่ได้นั่นก็เพราะว่าไมคอร์ไรซ่าเนี่ยเขาไม่ถูกกันกับสารกำจัดเชื้อราค่ะ แล้วถ้ามีการใช้สารกำจัดแบคทีเรียร่วมด้วยแล้วก็จุลินทรีย์ที่มีส่วนในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของไมคอร์ไรซ่าที่อยู่รวมกันกับรากไม้เขาก็จะตายด้วยค่ะ ไมคอร์ไรซ่าพวกนี้จำเป็นที่ต้องอยู่กับรากไม้ ถ้าเกิดว่ารากไม้เขาตายด้วยใช้สารกำจัดหญ้าด้วยเคมีหรือว่าอินทรีย์ ถ้าต้นไม้หรือว่าหญ้าตายไมคอร์ไรซ่าเขาก็จะตายเหมือนกันค่ะ ไมคอร์ไรซ่าจึงไม่เหมาะกับดินที่ใช้สารเคมีทั้งหมดเลยค่ะ แต่ถ้าใช้ปุ๋ยเคมีทางต้นทางดินแบบนี้ใช้ได้นะคะ ขอแค่ไม่เป็นอะไรที่ทำให้ต้นไม้แล้วก็พวกเชื้อราพวกเนี้ยตายค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้เราก็หาวิธีจัดการภายในสวนของเราเอง ถ้าเป็นใต้โคนมาจนถึงปลายรากเราก็ใช้วิธีการตัดหญ้าเอา ส่วนรอบๆก็คือฉีดพ่นยาฆ่าหญ้าได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสารกำจัดเชื้อราทางดินก็ไม่ต้องใช้ดีกว่า เลือกใช้ไปเลยค่ะอันใดอันหนึง แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ยังมีเชื้อที่สามารถเอามาใช้ร่วมกันกับสารกำจัดหญ้าได้ รวมทั้งเอามาใช้กับดินที่ใช้สารกำจัดเชื้อราที่เป็นพวกแบคทีเรีย ST จุลินทรีย์วัคซีนพืชบาซิลลัสและแบคทีเรียที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช อย่างเช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบเนี้ยก็ใช้ได้นะคะ